สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยเนาะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็สำหรับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะมาติดต่อกันอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะในงวดที่แล้วเน้นให้3คู่นะฮะเนาะให้ก่อนหวยออกนะครับเนาะใครได้ดูที่ผมให้บ้างนะครับคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะครับให้ไป3คู่เลยมี62 68แล้วก็18ก็มา1881นะครับเน้นๆ3คู่เลยนั่นแหละนะฮะก็จับหลายๆสูตรนะมารวบรวมกันนะครับแล้วก็จะออกไปนะครับในที่ใน81นะครั้งก่อนก็24นะก็ถือว่าเฮงๆปังๆกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวรอในนะครับรวบรวมสูตรแล้วกันนะครับส่วนในคลิปนี้ก็จะมาดูนะครับสลับในหวยในวันศุกร์นะครับซึ่งในงวดที่แล้วนี่ก็ได้เฮกันกับหวยวันพุธเนาะเพราะว่านะครับในวันพุธเนี่ยสูตรเนี่ยนะครับก็มีสูตรนี้นะ เด่น6เด่น7เด่น8เนาะ ก็มา8นะครับเนาะมา8สถิติวันศุกร์นะครับแล้วก็วันพุธสถิติวันพุธเนาะพุธสูตรนี้ไม่เข้าแล้วเนาะเพราะว่ามันจะมี6กับ9แล้วแต่ในพุธที่แล้ว6กับ9ไม่มีเลยนะครับเนาะไม่แต่ก็มี8เนาะใกล้เคียงกับ9นะครับรอติดตามแล้วกันนะมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันแต่มันก็ออกเหมือนกันกับในงวดนี้เนาะเนี่ย2112เนาะ เนี่ยหลังจากที่มันออกมา9นะครับเนี่ยมา6 9มา9มา6 9มา9เนาะถัดมาก็มาออกในตรงนี้นี่ต้องจับแบบนี้เนาะถัดไปนะครับเดี๋ยวรอติดตามในวันพุธแล้วกันส่วนในวันศุกร์นะฮะศุกร์ที่แล้วนะครับทั้ง2สูตรนะฮะเป็นศุกร์ล่างนะฮะศุกร์ใหม่ล่างในสูตรนี้ก็มีแค่เด่น1นะครับเพราะว่าในศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ออกไปนะครับในที่ ศุกร์18เนาะ2 6 5 1 1 6นะครับศุกร์ที่18ก็ล่าสุดก็ต้องเป็นศุกร์ที่25เนาะ นี่นะก็เหมือนกันนะศุกร์ที่18ส่วนนี้เข้าแค่ในเด่น1นะฮะจับคู่กันไม่ได้เลยนะครับเนาะ นี่เข้าแค่1นะให้ไป6ชุดเนี่ยล่างแต่มันออก51เนาะ เนี่ย11มันก็ไปออกบนนะครับเนาะ ในตรงนี้นะฮะ ส่วนในล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้เอาสูตรนี้ก่อนเนาะสูตรศุกร์ใหม่ล่างนะครับ สูตรนี้ก็คือหาตัวเด่น2ตัวมา1ตัวครั้งก่อนมา0นะครับล่าสุดนี้ก็จะนำนะครับในที่ ในหลัก หมื่นกับหลักพันเนาะบวกกันได้8ล่าสุด6บวกกันกับ5 6บวกกับ5เป็น11บวกด้วยเลขคงที่2นะครับ1บวก2เป็น3เพิ่มแต้มไปเป็น4อ่ะครั้งก่อนมา1เนาะรอบนี้เป็น3กับ4นะครับส่วนใน3ตัวมา1ตัวนะครับก็จะเอาตรงนี้นะฮะจับมาบวกกัน ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวดู0 5 4ที่เนี่ยเอาเด่นตรงนี้ก็พอเนาะเดี๋ยวจับมานะครับสลับกันแล้วกันนะครับเนาะแต่3ตัวเด่นตรงนี้ก็คือเอาง่ายๆเลยเอาในหลัก10มาเนี่ยนะครับนี่ งวดก่อน ล่าสุดก็ต้องเป็น1นะ0 1 2ก็เพิ่มแต้มลดแต้มในหลัก10นะครับในวันศุกร์ก่อนหน้านะครับก็จะได้ในชุดนี้นะจับคู่กันเนี่ยนะครับ30 31 32 40 41 42นะครับหรือจะไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะสูตรนี้นะครับศุกร์นี้ก็นะครับมักจะมีเด่น7 4 2นะครับศุกร์ที่แล้วนี่วันที่18นะครับก็ไม่มีเลยนะ7 4 2นะครับเนาะเหมือนหวยวันพุธนี่แหละนะครับเนาะ9กับ6ไม่มานะหรือว่ามันจะสูตรมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละปกติมันจะมี7 4 2นะครับซึ่งหลังๆมานี่มันก็ เลขวันศุกร์ เริ่มมี1เข้ามาเยอะแล้วนะแต่ผมว่านั่นแหละนะครับ7 4 2นะก็ยังติดเด่นๆไว้นะครับสำหรับในหวยในวันศุกร์ศุกร์ที่แล้วไม่มาศุกร์นี้แหละนะครับมันจะมีเด่น7เด่น4เด่น2นะครับอ่ะลองดูแล้วกันซึ่งถ้าดูกับในสูตรนี้นะครับก็จะมีเด่น4เด่น2นะ นะครับ หรือจะมาดูในสูตร อีกสูตรหนึ่งนะฮะในวันศุกร์นี่ สูตรใหม่ล่าสุดนะฮะสูตรวันศุกร์ ศุกร์นี้นะครับเป็นศุกร์เลขวิ่งนะฮะ ศุกร์เลขวิ่ง3ก็คือเลขวิ่ง3ตัวนะครับเนาะ3ตัวมา1ตัวนะในสูตรนี้นะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับก็จะนำนะครับแต่ ศุกร์ก่อนหน้าเนาะก็เริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์ที่28 วันที่7 14 21 28 4 11 18แล้วก็25เนาะอันนี้เดือนเมษา เดือนมีนา กุมภานะ เนี่ยหาในวันศุกร์นี้นะก็ไปเอาวันศุกร์ก่อนหน้านะครับศุกร์ที่28นะครับก็เป็นที่ใน60 2 4 3 9 สูตรนี้ง่ายๆเลยนะฮะจะไปเอาวันศุกร์ก่อนหน้าเอาในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยจะบวกด้วยเลขคงที่6แค่นี้เลยนะฮะง่ายๆ4บวกกันกับ6เป็น10นะเป็น0เอาหลักหน่วยนะครับก็จะเพิ่มแต้มไปนะครับ1แต้มก็จะเป็น1ลดแต้มมาเนี่ย3ตัวมา1ตัวนะครับ901ศุกร์ถัดมานะครับก็จะออกไปวันที่7นะเป็น4 4 5 2 1 5เนี่ยก็มา1เหมือนเดิมนะ6บวกกับหลักร้อยนะครับ2บวกกับ6เป็น8นะเพิ่มแต้มไปเป็น9ลดแต้มมาเป็น7 7 8 9นะครับศุกร์ถัดมาวันที่14นะผลที่ออกก็จะเป็นในที่7 8 1 1 7 7นะครับ ก็มาในที่ใน8นะฮะเนี่ย ครั้งก่อนมา1นะรู้สึกว่าจะมาบนนะครับ เหมือนเดิมมา6นะฮะ6บวกกับ1เป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6นะฮะ ก็จะได้ในที่ใน6 7 8นะครับเนาะนี่แหละง่ายๆนะครับสูตรนี้นะไม่ได้จับยากเลยนะฮะ ส่วนต่อไปนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะฮะทำเหมือนเดิมเลยก็จะ ผลในงวดถัดมานะครับ21ก็ออกไปที่ใน8 7 7 2 8 9เนี่ย นะครับส่วนนะครับเนาะในถัดไปก็เอา6เหมือนเดิมบวกกับหลักร้อยนะครับ6บวกกับ2เป็น8เนาะเป็น7 8 9นะครับก็ผลถัดมานะครับวันศุกร์ที่28นะออกไปที่ใน3 6 6 8 4 5นะก็มา8นะครับมา8เนาะ ถัดไปก็เหมือนเดิมนะฮะ6บวกกับหลักร้อยศุกร์ก่อนหน้า6บวก8เป็น14นะเพิ่มแต้มลดแต้มก็ได้3 4 5นะครับศุกร์ที่4ออกไปในที่ใน5 0 4 4 4 5นะครับก็มาทั้ง4ทั้ง5เลยนะครับก็ยังมาในบนนะส่วนมากจะ ไปในที่เด่นบนนะครับเหมือนเดิมนะหลักร้อยนะ6บวกกับ4เป็น0นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น1ลดแต้มมาเป็น9 901นะฮะวันที่11ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน0 6 2 0 1 1นะครับก็มาทั้ง0ทั้ง1ยังอยู่ในบนเหมือนเดิมนะครับศุกร์ถัดไปวันที่18นะเอาศุกร์11นะหลักร้อยบวกกับ6นะครับแล้ว6บวก0เป็น6เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5ได้5 6 7นะครับวันศุกร์ที่18นี่ออกไปในที่ใน2 6 5 1 1 6นะครับก็มา6นะมา5ด้วย6ก็ยังอยู่ในบนนะส่วนมากก็มาในเด่นบนเนาะในสูตรเลขวิ่งสูตรนี้ล่าสุดนะครับก็เอา6บวกกับหลักร้อย6บวกกับ1เป็น7นะฮะเพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6นะครับได้6 7 8นะครับเนาะ6 7 8ล่าสุดเน้นไว้ในเด่นบนแล้วกันนะฮะจะมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็รอติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้สูตรนะครับศุกร์เลขวิ่งนะฮะศุกร์เลขวิ่งสูตร3นะฮะ สูตรไหนไม่เข้าก็เก็บไว้นะสูตรไหนเข้าก็เอามาใช้นะครับยังไงก็ขอให้สูตรนี้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะหรือจะรอนะฮะในคัดเน้นๆให้นะครับในคลิปถัดไปถ้าไม่อยากพลาดคลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับใครได้ดูกันบ้างนะครับเนาะผมลงให้ก่อนหวยออกคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยให้3คู่เน้นๆนะฮะ6 2 6 8 1 8นะครับใครถูกกันบ้างขอคนละ1คอมเมนต์กันหน่อยนะใครอยากได้แบบนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ